สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่หัวหินนะครับ
นี่เขาบอกว่าเป็นช่องในตำนาน
นานจริง
ละเอียดยิบเลย
นานมาก สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เรามาอยู่ที่หัวหินนะครับ จะมาพาทุกคนไปดูหอยกัน ซึ่งที่เนี่ยมีหอยแปลกอยู่นั่นก็คือ หอยในรู แต่จะเป็นรูอะไร เดี๋ยวจะพาไปดูกัน ต้องใส่หน้ากากไหมเนี่ย เขาไม่ให้ใส่ก็ใส่เถอะแพ้ขน แพ้ขนอะไร
ขนสัตว์
เรามาหัวหินไม่ใช่เหรอด้วยแพ้ขนหอย
นี่เขาบอกว่าเป็นช่องในตำนาน
นานจริง
ละเอียดยิบเลย
นานมาก ยัง
ยังไม่หยุดเล่นอีก
ถ่ายอยู่อีก
ไปไป
ตอนนี้เรามาอยู่ที่อินุคาเฟ่นะฮะแล้วก็เขาบอกว่ามันเป็นตำนานอยู่อย่างหนึ่งนอกจากหอยแล้วที่นี่มันยังมีหมา และที่ขึ้นชื่อของที่นี่คืออะไรนะ เนื้อหมาผัดเผ็ดใช่ไหม
ใช่น้ำหมาผัดน้ำมันหอย
แต่วันนี้เราจะไปกินเนื้อหมากัน ปกติเราไปกินกันที่เกาหลี แต่วันนี้เราจะมากินที่ไทยกัน
ใช่
ไป
ค่ะ
เฮ้ย น้องมาโอ้
อ้าวมาแล้ว <laughs> มาแล้ว โอ้ โอ้
ที่จะมีแค่สองตัวนี้แต่ว่า
ไอ้นี่เป็นเนื้ออะไรครับ
หมูอย่างเดียวค่ะ
เอาไม่มีเนื้อหมา
ไม่มีค่ะ
นี่เขาตั้งใจมากิน จิเกนผัดเผ็ดเลยนะคะเนี่ย
ไม่มีใช่ไหม
เกงเข้าบ้านไปแล้วตอนนี้มีแต่ใจแล้ว
อ๋อจิเกนเข้าบ้านไปแล้ว คือจิเกนกำลังจะโดนเชือดออกมาให้กิน อ้าวหมาเมิน <laughs> ว้ายหมาเมินหมาเมิน
หมาเมินแมวมอง
ฮึบ ฮึบ ทันที
หมาที่ไม่ค่อยเห็นจริง
ทำอะไรได้บ้างอ่ะ เราอ่ะ ทำอะไรได้บ้าง สวัสดีได้ไหมอันน่า High five เอานมมาสิมนุษย์ ก็เมื่อกี้ให้มือไปแล้วไงเรา ดีมากมนุษย์
ทันทีเลย ทำให้แบบ
โอ้โห ขอมือหน่อยลูก อันน่ะให้แต่แบบ อย่างเงี้ยรังเกียจรังเกียจยุคโควิดไงห้ามจับ
จับมาไม่ได้
จับนานไม่ได้ เก่งมาก พอแล้วเราอะ เรียกให้คนอื่นบ้าง
สั่งอะไรไปเนี่ย
บ๊วยโซดา
พูดบรรยากาศโดยรวมก่อนนะตอนนี้คือบรรยากาศจะเป็นแบบเอาบ้านมาทำเป็นคาเฟ่ก็จะเป็นโซนไม่เยอะมากก็ถ้ามาผมว่าโทรมาเช็คก่อนว่าคนเยอะไหมแล้วก็
อันนี้แบบ บอกในฐานะคนที่เคยมาตั้งแต่ original อะไรเงี้ยเดิมมันจะไม่ได้แบบเป็นสัดเป็นส่วนขนาดนี้
อืม อืม อ๋อ
อันนี้คือถือว่า develop มาเยอะ
ก็คือทำใหม่เรียบร้อยแล้ว
นี่ไงน้องๆมาแล้ว
น้องน้องๆนี่คือแบบ อยากให้มันเรียกนั่งเรียกเบอร์ตองอะไรอย่างงี้ได้ไหม
อืมจริงๆที่นี่ก็มีเบอร์ตองอยู่
น้องเบอร์ แต่เบอร์ตองเข้าบ้านไปแล้วนี่
เข้าบ้านไปแล้วแก่ละ ร้านปิดทุกวันอังคาร
อืมโอ้นี่มาจนชินแล้วเหรอเนี่ย
ไม่เช็คข้อมูลสิคะทำกันบ้าน
อ่าฮะ ปกติผมเป็นคนเลี้ยงแมวอยู่ที่บ้านแต่ก็หมาก็ได้ได้ทั้งหมาทั้งแมวแหละ
แต่นี้ถ้าสังเกตก็คือนิสัยเขาจะเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยบ้าอะไรเห็นมันเดินออกมาจะเข้าประตูแม่งขู่แม่
ไม่เขาพูดว่า จะเข้าก็เข้าไม่เข้าก็กลับไปจอดรถเกะกะขวางหน้าร้าน
เฮ้ยคนหมาปิวออกมา
แต่วันนี้อากาศร้อนน้องก็จะซึมๆกันหน่อย
อ๋อแปลว่า พวกหมาชิบะจะแพ้อากาศร้อน
ไม่หมาธรรมชาติไม่จริงอ่ะชิบะ
งั้น
ชิบะอินุขนหนา
น้อง ถ้างั้นน่ะต้องให้มันกินใบกระท่อม
ก็จะดี
มันก็จะดีดๆถึงหน่อย อายไหมไม่มาดีละ
มาแล้วมาแล้ว ดึงดูด ทันที
สั่งตับบทมาทันทีเลย ขนมหมดแล้ว
ไปซื้อใหม่
กิน ตับหมาไม่ใช่ตับหมูนะตับหมา เอ้ยอันนี้อร่อย
เนื้อชู
นาโชอร่อยนาโชอร่อย ตับยังเหมือนแบบประมาณว่ายังธรรมดาอยู่พอเจอนาโชเข้าไปเอออร่อยเลย แล้วเมื่อกี้ตอนแบบเอาลิ้นไปแตะๆอาหารหมาแม่งได้
เอา แย่งหมากิน
คือหมาไม่กิน
นอกจากจะแย่งหมากินแล้วยังชิงหมาเกิดด้วยปะ
หมาจะเกิดชิงหมาเกิด หมาจะเกิดไม่ได้เกิด
วันนี้ใจแอน
นี่อะไร
ข้าวต้มที่เหลือไม่รู้เรียกเอาเอง นี่ไงพาดลงมาตรงกลาง ใครจะไปเชื่อนะครับ หน้าตาอย่างนี้นะครับผม
ทำไมเหรอ
อ่อนโยนกับสัตว์นะครับผม
อันโยสัตว์ โอเคเมื่อกี้เราก็
หัวยุ่ง
โอเคครับกับครั้งแรกที่แอคได้มาคาเฟ่หมานะครับอินุแปลว่าหมา ส่วนอินุยาชะแปลว่าหมาจิ้งจอก นอกจากถิ่นมีหอยแล้วมันยังมีหมาอีกต่างหาก
มาร
หมารูแต่สามารถเอามือแหย่เข้าไปในรูได้ไหม
โดนหมากา
<laughs> ตอนแรกนึกว่าหมาจะมาแบบต้อนรับ <laughs> ที่ไหนได้แม่งมาเห่า มนุษย์มึงจะเข้าไม่เข้ามึงจะเข้าไม่เข้า
จะเข้าไม่เข้า ไม่พูดอย่างนั้นก็ไม่ได้เพราะว่าน้องค่อนข้างไม่ดุไม่ดุ
เอาไม่ดู
น้องที่นี่ไม่ดุ
น้องเรียกเข้ามาสิเข้ามาสิ
เอาหนมมาด้วยนะหนู
<laughs> เมื่อกี้คุยก่อนตอนเช็คบิลออกมาเนี่ยเจ้าของบอกว่าต้องโทรมา สักหน่อยนึงว่าคิวว่างไหมว่าโต๊ะว่างไหมเพราะว่าบางทีเขาจะจัดโต๊ะให้แล้วแบบถ้ามาจำนวนเยอะๆเนี่ยโต๊ะให้จัดให้ไม่พอ ก็โทรมาสอบถาม
ทัวร์ลงทัวร์ลง
โทรมาสอบถามหน่อยนึงแล้วช่วงนี้หมาจะอยู่ในช่วงลดน้ำหนัก
เรียกทัวร์ลง
นะอยู่ในช่วงลดน้ำหนักช่วงนี้หมาอ้วน แล้วก็เดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราจะไป เข้าที่พักกันเราก็จะมาพาไปดูว่าที่พักเราจะเป็นยังไงกัน นะจ๊ะ โอเคสำหรับวันนี้ที่เป็นร้านอินุคาเฟ่ก็ถือว่าไม่มีอะไรมากเป็นร้านเรียบง่ายราคาไม่แพงเท่าไหร่ราคาก็พอได้แหละ
ไม่รู้ว่าสำหรับคนกรุงเทพอะไม่แพงหรอก
ใช่ไม่แพงหรอกก็หมดไปสั่งไป4อย่างน้ำ2อาหาร2
ซึ่งจริงๆสั่งน้ำอย่างเดียวก็ได้นะหรือสั่งอาหารอย่างเดียวก็ได้คือคนละหนึ่งเมนู
ซึ่งน้ำก็60กว่าบาทก็ราคาเท่าเหมือนเราไปปกติถูกกว่าสตาร์บัคอีก
ใช่ใช่ <laughs>
ก็โอเคราคาไม่แพงมาแบบนั่งเล่นกับน้องหมาอาหารถุงละ30 บาท
อ่าใช่
ราคาโอเคย่อมเยาไม่แพงมากสำหรับสายหมาก็มาได้นะจ๊ะ รักหมาแล้วแต่อย่าลืมรักผมนะครับ
เออ
ฝากกดติดตามแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ